อีกตัวนะครับที่มาดูกันละกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ทำตัวหนังสือโค้งๆกันบ้างนะครับทำตัวหนังสือโค้งๆกันบ้างนะครับเราก็ตรงนี้นะครับ เราใช้ตัว Text Tool เหมือนเดิมนะครับลองพิมพ์ข้อความอะไรเข้าไปสักอย่าง โอเคเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับด้านบนนะครับด้านบนมันจะมี ตัวหนังสือโค้งอย่างนี้อยู่นะครับ ด้านมันบนมันจะมีตัวหนังสือโค้งอย่างนี้อยู่นะครับเราต้องพิมพ์เข้าไปก่อนนะครับพิมพ์เข้าไปก่อนแล้วถึงกดตรงนี้ใช้งานนะครับไม่ใช่ใช้เลือกตัวนี้ก่อนแล้วก็ถึงจะพิมพ์นะครับโอเคนะครับเลือกตัวนี้นะครับเลือก layer ตัวหนังสืออยู่นะครับลองกดตรงนี้เข้าไปนะครับกดตรงนี้เข้าไปนะครับ สไตล์นะครับเราลองเลือกดูนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีนะครับ แบบ arc ลองแบบ arc ก่อนดูแล้วกันนะครับ แบบ arc นะครับ ตรงนี้นะครับมีอีกนะครับว่า horizontal นะครับ vertical นะครับ ตรงนี้นะครับจะให้โค้งแบบนะครับ horizontal นะครับถ้าโค้งแบบ vertical มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ลองโอเคไปก่อนนะครับลองโอเคไปก่อนมันจะเป็นอย่างเงี้ยให้ละนะครับ ทีนี้นะครับถ้าต้องการจะแก้ไขก็คลิกที่เดิมนะครับคลิกที่เดิมนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการจะให้มันเรียกว่านะครับมันโค้งเยอะนะครับเราก็ตรงนี้นะครับตรง bend เนี่ยเราสามารถปรับมิเตอร์ได้นะครับให้มันโค้งเยอะขึ้นนะครับ ให้มันโค้งเยอะขึ้นให้มันโค้งน้อยลงนะครับ ตรงนี้นะครับ มีอะไรอีกนะครับ horizontal distortion นะครับ ลองดูนะครับมันจะเป็นความบิดเบี้ยวอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นดัดอย่างเงี้ยนะครับ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับเป็นการดัดอย่างเงี้ยนะครับลองเล่นกันดูนะครับVertical distortion นะครับ ตัวนี้นะครับ ลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับไม่ได้มีสไตล์เดียวนะครับแบบ arc นะครับมีแบบนะครับ arc lower นะครับ arc upper อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับ อาจจะให้เป็นธงก็ได้นะครับจะให้ตัวหนังสือเป็นธงเลยนะครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เลือกที่ flag นะครับ flag นะครับเป็นรูปธง wave นะครับให้เป็นคลื่นนะครับ ให้เป็นตัวปลาก็ได้นะครับ fish นะครับอย่างเงี้ยนะครับลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ fish eye นะครับก็เหมือน มันจะนูนออกมาตรงกลางนะครับ fish eye นะครับ ลองเล่นกันดูนะครับ squeeze นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนทรงของ Apple นะครับ ทวิตนะครับ อันนี้ก็เอาไปปรับแต่งตัวอักษรของเราได้นะครับแบบแปลกๆนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับก็คือต้องนะครับเดี๋ยวผมลอง ลากทิ้งก่อนนะครับ ตัวนี้ต้องนะครับ พิมพ์ตัวหนังสือขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าเราไม่พิมพ์ตัวหนังสือขึ้นมาก่อนเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวนี้มันเป็นสีเทานะครับมันไม่ทำงานนะครับต้องพิมพ์ข้อความเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะมาใช้ตัวนี้นะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเอ๊ะนะครับอาจารย์จะใช้ตัวนี้แล้วมันใช้ไม่ได้นะครับสีเทาอย่างเงี้ยนะครับก็คือเราต้องพิมพ์ข้อความเข้าไปก่อนนะครับ แล้วมันถึงจะทำงานให้นะครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เลือกสไตล์ได้เลยนะครับเลือกสไตล์ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับเราทำโค้งมาแล้วนะครับเราทำโค้งมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปทำกลมกันบ้างนะครับลองไปทำกลมกันบ้างนะครับทำยังไงนะครับตัวนี้มันต้องใช้ shape นะครับที่เราเรียนไปแล้วมาช่วยก่อนนะครับมันต้องใช้ shape ที่เราเรียนมาแล้วไปช่วยก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมลบทิ้งก่อนนะครับ ลองไปที่ shape นะครับที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นะครับลองไปที่ shape ที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นะครับ ลองคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกตัว Ellipse นะครับ Ellipse Tool นะครับขึ้นมานะครับ ก็คือใช้สร้างวงรีหรือวงกลมเนี่ยนะครับ ใช้สร้างวงรีหรือวงกลมนะครับ โอเคเรามาลากให้เป็นวงกลมก่อนนะครับ อย่างที่บอกถ้าเรานะครับมาลากเฉยๆเนี่ยมันจะเป็นวงรีนะครับให้เรากดชิปนะครับ บนคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับมันจะเป็นวงกลมนะครับให้เรากดชิปบนคีย์บอร์ดค้างไว้มันจะเป็นวงกลมครับ โอเคสร้างนะครับวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับสร้างวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไม่เห็นไม่ชัดกันนะครับลองเปลี่ยนเป็นสีฟ้าก่อนนะครับ โอเคนะครับเป็นสีนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับวิธีการนะครับจะทำ ตัวอักษรนะครับเป็นวงกลมขึ้นมานะครับก็ให้เราไปเลือกที่นะครับตัว text ได้เลยนะครับให้เราเลือกที่ตัว text นะครับ ลองเอามาวางไว้ที่ ขอบนะครับของตัววงกลมตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมี รูปคล้ายๆสัญลักษณ์ตัวโค้งๆเนี่ยขึ้นมานะครับถ้ามีสัญลักษณ์เนี้ยขึ้นมาเราคลิกเมาส์ซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับเราคลิกเข้าไปเมาส์ซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีสัญลักษณ์แบบเมื่อกี้นะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวอักษรธรรมดานะครับ ตรงนี้เราสามารถพิมพ์ข้อความมาได้เลยนะครับจะเป็นวงกลมแล้วนะครับจะเป็นวงกลมแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าตรงนี้เราเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดตาตัว นะครับเราสามารถปิดตาตัวนะครับเชฟวงกลมทิ้งไปแค่นี้นะครับเราก็จะได้อักษรวงกลมขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่อง text แล้วกันนะครับไหนๆเรามาเกี่ยวกับเรื่องข้อความกันแล้วนะครับ ลองกดที่เครื่องมือ text กันนิดนึงนะครับ นอกจากเครื่องมือด้านบนแล้วเนี่ยนะครับนอกจากเครื่องมือด้านบนแล้วนะครับที่เรา เรียนกันมาแล้วนะครับก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์นะครับเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนสีนะครับให้ชิดกลางนะครับซ้ายขวาแล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถปรับนะครับเพิ่มเติมได้อีกนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยการใช้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องมือเพิ่มเติมกันขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะครับมันจะอยู่ที่นะครับ Windows นะครับ แล้วก็Character นะครับ Windows แล้วก็ Character นะครับ นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ไหนๆเรากลับมาเรื่อง Text แล้วนะครับลองดูกันนิดนึงนะครับ Windows และ Character นะครับ ตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บเขาจะมาอยู่ที่นะครับแถบเครื่องมือด้านนะครับขวามือของเรานะครับที่ตรงนี้นะครับเป็นรูปตัว A เนี่ยนะครับชื่อ Character นะครับชื่อ Character นะครับ โอเคนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันบ้างนะครับตรงนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวนะครับให้ลองคลิกอย่างนี้หนึ่งครั้งนะครับบางทีเราไปตั้ง มีเผลอไปตั้งค่านะครับหรือว่ามีคนก่อนหน้าเราใช้งานไว้นะครับเผลอไปตั้งค่านะครับตรงนี้นะครับเราสามารถจะรีเซ็ตนะครับ ให้กลับไปเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นได้นะครับโดยการกดนะครับ ตรงนี้นะครับ สี่ขีดนะครับที่มุมขวาบนนะครับ กด4ขีดที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับ1ครั้งนะครับ แล้วก็หานะครับคำว่า reset character นะครับ reset character นะครับ เรา reset character 1 ครั้งเนี่ยนะครับจะกลับไปนะครับเป็นค่ามาตรฐานนะครับหรือว่าเป็นค่าเริ่มต้นทุกครั้งนะครับบางทีเราไปปรับ หรือว่ามีคนนะครับมาใช้งานคอมพิวเตอร์ของเราเรามีไปปรับไว้นะครับ ตรงนี้นะครับเรา reset character กันสักครั้งหนึ่งนะครับจะได้เหมือนกันทุกคนก่อนนะครับเนี่ยค่านะครับตัวฟอนต์ตัวขนาดเนี่ยเขาจะกลับเป็นค่าเริ่มต้นให้นะครับ ค่าตัวฟอนต์ตัวขนาดของตัวฟอนต์เนี่ยนะครับเขาจะกลับเป็นค่าเริ่มต้นให้นะครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับผม ลองเอาวงกลมทิ้งไปก่อนนะครับ ลองพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะครับเข้ามาสักอันหนึ่งนะครับลองพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้เข้ามาสักอันหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับตัวแรกที่มาดูกันแล้วกันนะครับ ตัวฟอนต์ ตรงนี้นะครับก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ผมข้ามไปแล้วกันนะครับตัวฟอนต์นะครับ ตัวนี้นะครับตัวเอาตัวหนาตัวเอียงเนี่ยนะครับก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ผมข้ามไปแล้วกันนะครับ ขนาดตัวอักษรนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ จะใช้มิเตอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเมาส์ไปวางไว้นะครับ เหนือรูปตัว T ก็ได้นะครับ มันจะมีนะครับเป็นลูกศรซ้ายขวาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราลากไปทางขวานะครับตัวหนังสือเราจะใหญ่ขึ้นนะครับลากไปทางซ้ายตัวหนังสือเราจะเล็กลงอย่างนี้ก็ได้นะครับถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นแล้วกันนะครับจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับเอาเมาส์ไปวางไว้ตรงตัว T เนี่ยนะครับให้มันมีลูกศรนะครับซ้ายขวาขึ้นมานะครับ ลากไปทางซ้ายจะใหญ่ขึ้นนะครับ ลากไปทางขวาจะเล็กลงแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ลองดูกันที่ตัวนี้แล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ อันเนี้ยนะครับเป็นการปรับนะครับ ตัวอักษรให้มันห่างกันขึ้นนะครับผมใช้ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาเมาส์นะครับไปวางไว้นะครับเหนือนะครับ ไอคอนด้านหน้านะครับมันจะมีลูกศรนะครับ สีดำนะครับ นะครับขึ้นมานะครับซ้ายขวานะครับถ้าเราเอานะครับเมาส์นะครับกดค้างไว้เราลากไปทางนะครับ ลากไปทางขวาตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตัวอักษรเนี่ยมันจะห่างกันขึ้นนะครับ ตัวอักษรมันห่างกันขึ้นนะครับ ถ้าเอานะครับ ลากไปทางซ้ายเนี่ยตัวอักษรจะชิดกันขึ้นแค่นั้นเองนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้งานยังไงนะครับก็ยกตัวอย่างแล้วกันสมมุติว่านะครับ แถวแรกเป็นชื่อนะครับแถวแรกเป็นชื่อออฟฟิศเรานะครับแถวที่2นะครับเราลากมานะครับ เป็นชื่อนะครับ สมมติว่าเป็นนะครับชื่อสายงานเรานะครับผมพิมพ์ไปนะครับ Interior Design อย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้อยากจะให้2บรรทัดเนี่ยมันเท่ากันเพื่อความสวยงามนะครับเราก็ใช้ตัวเนี้ยนะครับลากเลยนะครับลากให้มันเท่ากันนะครับ โดยการให้ตัวหนังสือมันชิดขึ้นแค่นี้เองนะครับ การใช้งานก็อาจจะเป็นการไปปรับ นะครับอย่างเงี้ยนะครับการไปปรับแถวของตัวอักษรนะครับให้มันเท่ากันนะครับทางที่จริงๆแล้วนะครับ ช่องไฟตรงนี้มันไม่เท่ากันนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ปรับได้นะครับ ตัวนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคทีนี้นะครับเมื่อกี้นะครับขยายนะครับให้มันนะครับ ตรงนี้นะครับระยะห่างระหว่างตัวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือเล็กลงนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับตัวข้างๆกันนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะปรับให้ตัวหนังสือของเราเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับมันสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับลองดูนะครับ ดึงไปทางขวานะครับมันจะสูงขึ้น ดึงไปทางซ้ายมันจะเตี้ยลงนะครับแค่นั้นเองนะครับ ดึงไปทางขวามันจะสูงขึ้นดึงไปทางซ้ายมันจะเตี้ยลงนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองทำกับตัวบนแล้วกันนะครับ เลือกตัวนี้นะครับ ปรับตัวนะครับหนังสือมันสูงขึ้นอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเป็นชื่อออฟฟิศเราต้องการให้มันเด่นๆนะครับเป็นชื่อออฟฟิศเราต้องการให้มันเด่นๆก็ปรับให้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ปรับความสูงตัวนี้นะครับให้ผิดจากเดิมนะครับแล้วก็ ย่อขยายตัวนี้นะครับ นะครับขนาดของตัวนี้นะครับให้พอดีกับตัวด้านบนอย่างนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวสอนไปเลยแล้วกันนะครับสมมุติว่านะครับเรามีนะครับสมมุติว่าผมเอาตัวนี้นะครับ ไปเป็นนะครับ2แถวแล้วกันนะครับเราพิมพ์ข้อความมาเป็น2บรรทัดนะครับ ตัวนี้นะครับเราพิมพ์ข้อความมาเป็น2บรรทัดนะครับ ตรงนี้นะครับใช้ตัวเดิมก็ได้กด enter นะครับแล้วก็วางตัวนี้เข้าไปนะครับ มันจะเป็น layer เดียวกันนะครับแต่ว่ามีอยู่2บรรทัดนะครับ จะผิดกับเมื่อกี้นะครับ มันลองลบทิ้งไปนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นนะครับ นะครับเป็น layer เดียวกันนะครับแต่มีอยู่2บรรทัดแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะปรับนะครับให้ขนาดของนะครับตัว2บรรทัดนี้เนี่ยมันห่างกันนะครับเราใช้ตัวนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับ ตัวที่มันจะเป็นตัว A นะครับบนล่างเนี่ยนะครับ A บนล่างเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับเราใช้ตัวนี้นะครับ ลากไปทางขวานะครับ ช่องว่างระหว่างบรรทัดจะห่างนะครับถ้าลากไปทางซ้ายช่องว่างระหว่างบรรทัดจะ เข้ามาใกล้กันขึ้นแค่นี้นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับตัวที่น่าจะใช้งานกันก็เพิ่มเติมก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็ด้านล่างด้านล่างนะครับนิดนึงนะครับด้านล่างตัวหนานะครับตัวหนานะครับ แล้วก็ตัวเอียงนะครับตัวเอียงนะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ตัวเล็กไปต้องการจะให้เปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับก็กดตรงนี้นะครับ ตัวพิมพ์เล็กเป็นตัวพิมพ์เล็กมานะครับเมื่อกี้ตัวพิมพ์เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับเราต้องการให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับกดตรงนี้นะครับ นะครับ สับกันนะครับถ้าเกิดว่าพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่มาต้องการให้เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับก็กดตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อกี้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการให้ตัวนี้เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับก็กดตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ